คำว่าค่ายฤาษีปรากฏขึ้นมาในสมุดบันทึกบ่อยครั้ง พร้อมกับแผนที่คร่าวๆที่ดูเหมือนจะถูกวาดขึ้นมาด้วยความตั้งใจ ทำให้ทาวินเชื่อว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของปริศนาทั้งหมด ค่ายฤาษีร้างกลางป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของกลุ่มลัทธิผีฟ้าอันลึกลับ ถูกระบุพิกัดอย่างคร่าวๆในสมุดบันทึกนั้น ทันทีที่รุ่งอรุณมาเยือน ทาวินพร้อมด้วยทีมเฉพาะกิจ ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษอีกสามนาย ที่แต่ละคนล้วนผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชคโชน ทั้งในเรื่องการสืบสวน การต่อสู้ และการเอาตัวรอดในป่า ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ใจกลางป่าลึก เส้นทางทุรกันดารเต็มไปด้วยอุปสรรค กิ่งไม้แห้งระเกะระกะ ก้อนหินแหลมคม และพื้นดินที่ชื้นแฉะจากการตกของน้ำค้างยามค่ำคืน แต่สิ่งเหล่านี้ไม่อาจหยุดยั้งความมุ่งมั่นของทาวินได้ พวกเขามุ่งหน้าไปข้างหน้าอย่างไม่ลดละ ด้วยความหวังที่จะค้นพบเบาะแสสำคัญ พวกเขาต้องเดินเท้าลึกเข้าไปในป่าราวสองชั่วโมง เสียงนกร้องและเสียงแมลงดังระงม บรรยากาศเริ่มเงียบสงัดลงเมื่อใกล้ถึงจุดหมาย ทันใดนั้นจ่าสมหมายหนึ่งในลูกทีม ชี้มือไปยังเบื้องหน้า สารวัตรครับ ดูนั่นสิครับ ภาพเบื้องหน้าก็คือซากปรักหักพังของอาคารไม้เก่าๆ ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี เถาวัลย์เลื้อยพันปกคลุมทั่วทุกส่วน ผนังไม้ผุพังจนมองเห็นโครงสร้างภายใน บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นระรัว ทาวินสั่งให้ทีมกระจายกำลังออกค้นหาหลักฐานอย่างละเอียด เขาเองก็ก้าวเข้าไปในอาคารร้าง สิ่งแรกที่กระทบสายตาคือแท่นบูชาขนาดใหญ่ที่ทำจากหินสีดำสนิท มีร่องรอยของการเผาไหม้และคราบเลือดแห้งกลางติดอยู่ ทาวินก้มลงสำรวจอย่างละเอียด เขาพบเศษเทียนไขสีดำที่ละลายติดอยู่กับแท่นบูชา และกลิ่นธูปไม้หอมแรงๆที่ยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ กลิ่นที่บ่งบอกถึงการทำพิธีที่เพิ่งผ่านไปไม่นาน มีอะไรครับสารวัตร เสียงของจ่าสมหมายหนึ่งในลูกทีมดังขึ้น มีบางอย่างไม่ปกติ ทาวินตอบ เขาเงยหน้าขึ้นมองเพดานไม้ที่ผุพัง ทันใดนั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นรอยสักแบบเดียวกับที่ปรากฏบนร่างของผู้ตายและในสมุดบันทึก ถูกแกะสลักไว้บนเสาไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ทาวินเอื้อมมือไปสัมผัสรอยสักนั้นเบาๆ ความรู้สึกบางอย่างก็แล่นแปลบเข้ามาในจิตใจ คล้ายกับมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เขามั่นใจว่าผู้ตายมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะในฐานะผู้ร่วมพิธีหรือเหยื่อที่จะถูกนำมาบูชายัญ ขณะที่ทีมกำลังค้นหาหลักฐานอื่นๆ ทาวินเดินสำรวจไปตามมุมต่างๆของค่ายฤาษีล้าง เขาสังเกตเห็นซอกหลืบมืดๆมุมหนึ่งที่ถูกบังด้วยกองหิน ทาวินขยับก้อนหินนั้นออกอย่างระมัดระวัง และพบห้องลับเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายใน ภายในห้องมืดสนิท มีกลิ่นอับชื้นคละคลุ้ง ทาวินใช้ไฟฉายส่องเข้าไป และพบภาพเขียนสีเก่าๆบนผนัง เป็นภาพวาดของพิธีกรรมอันน่าสะพรึงกลัว มีร่างมนุษย์ถูกตรึงไว้บนแท่นบูชา และมีชายฉกรรจ์ในชุดคลุมสีดำกำลังทำพิธีบางอย่าง ดวงตาของชายเหล่านั้นแดงก่ำราวกับเพลิงนรก ภาพวาดนี้ดูมีชีวิตชีวาจนทำให้ทาวินรู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วทั้งร่าง ไม่ไกลจากภาพเขียน ทาวินก็พบหีบไม้เก่าๆใบหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ไว้อย่างแนบเนียน ภายในมีเครื่องรางของขลังเป็นจำนวนมาก มีทั้งลูกประคำเก่าๆ ผ้าผืนเล็กๆ ที่มีอักขระโบราณ และสิ่งที่ทำให้ทาวินใจเต้นระรัว ก็คือปิ่นปักผมทองเหลืองที่สลักลวดลายละเอียดงดงาม คล้ายกับปิ่นปักผมที่เขาเคยเห็นในภาพเก่าๆ ของคุณหญิงดารา ภรรยาของอดีตนายพลผู้ทรงอิทธิพลที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ในเหตุการณ์คดีผีฟ้าเมื่อหลายปีก่อน ทาวินกำปิ่นปักผมแน่น เขามั่นใจว่าหลักฐานชิ้นนี้จะนำไปสู่การคลี่คลายปริศนาที่ดำมืดมานานนับสิบปี แต่ใครคือฆาตกรที่อำมหิตผู้นี้ และความจริงที่ถูกซ่อนไว้คืออะไรกันแน่ คำถามเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของทาวิน คล้ายกับปริศนาที่ยังคงรอคอยการแก้ไข ขณะที่ทาวินกำลังพินิจดูหีบไม้ หมอพิชชาก็ส่งเสียงเรียกเขา สารวัตรคะ ดูนี่สิคะ เธอชี้ไปที่พื้นดินบริเวณด้านนอกของค่ายฤาษี ที่บริเวณนั้นมีร่องรอยของการต่อสู้ดิ้นรนอย่างรุนแรง และรอยเท้าขนาดใหญ่หลายรอยที่มุ่งหน้าเข้าไปในป่าลึก ทาวินสังเกตเห็นรอยเปื้อนสีแดงจางๆบนใบไม้ ซึ่งอาจจะเป็นเลือด และที่สำคัญก็คือรอยเท้าเหล่านั้นมีลักษณะเฉพาะตัว คล้ายกับรอยเท้าของคนที่สวมรองเท้าบูทสำหรับเดินป่าขนาดใหญ่ ทาวินใช้กล้องถ่ายภาพเก็บหลักฐาน และให้ลูกทีมเก็บตัวอย่างรอยเท้าเหล่านั้นไว้ เพื่อนำไปวิเคราะห์ การค้นพบเหล่านี้ทำให้ทาวินมั่นใจว่า คดีนี้กำลังจะนำเขาไปสู่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืดของอดีต แต่ก่อนที่จะถึงความจริงนั้น เขารู้สึกได้ถึงอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า คล้ายกับมีดคมที่พร้อมจะฟันเฉือนทุกเมื่อ